สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ 21:32 น.นะครับ ก็ มาติดตามการ ชุมนุม คณะราษฎรนะครับที่วันนี้จะไป ยื่นจดหมายถึง ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับหลังจากที่ เริ่มเดิน ไปที่สำนักพระราชวังครับก็โดนตำรวจฉีดน้ำ หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็สงบลงครับตอนนี้ การชุมนุมก็ยุติลงแล้วนะครับเรามาดู แล้วก็เก็บประวัติศาสตร์กันนะครับนี่ฮะ20 นาทีที่แล้วนะครับหย่อน ราษฎรสารจากราษฎรลงตู้เพื่อยื่นแก่กษัตริย์วชิราลงกรณ์ของเราแล้ว หากใครอยู่ในพื้นที่ ขอให้ทยอยเดินแถว ส่งต่อราษฎรสารเข้ามายื่นที่ด้านหน้าขบวนได้เลย หากเสร็จสิ้นแล้วขอให้ถ่ายรูปสารของท่านและนำมาแปะที่รีพายได้เลย นะครับแต่รีพายคือนี่ ส่งตรงนี้เลยเนี่ยฮะ นี่ฮะคือรีพายก็ส่งตรงนี้เลย ปฏิรูปหาใช่การล้มล้างแอบอิงอ้างบิดเบือนคำปราศัยสถาบัน ดำรงอยู่คู่ฟ้าไทยอย่างเกรียงไกรสง่างามเหมือนเช่นเคย พระมหาราชวังตั้งสง่า ส่งทาส อะไร ส่งทาสมารับจดหมายอย่าเพิกเฉยกษัตริย์ต้องปรับตัวไม่ละเลย จุดจมเอ่ยคงอยู่หรือดับไป นี่ฮะราษฎรสารครับ นี่เขาก็รีพายตอบกลับมาเรื่อยๆนะ นี่ครับร่วมส่งสารนะครับโอเค รีทวีตไป 3,400 3,049 แล้วนะครับเอ้า โอ้ขออภัยครับขออภัย 3,049 ละ คือผมอยากจะอ่านตรง นี่ครับยื่นจดหมายแล้วครับนี่ฮะ34 นาทีที่แล้วครับ นี่ครับก็ยื่นจดหมายแล้ว มีผมอยากจะอ่านสารนี่ครับอันนี้มี ค่อยๆเลื่อนดูนะครับ นี่ครับมีอ่านจากราษฎรนะครับ นี่2 นาทีที่แล้ว ต้องอ่านสารตรงนี้ at free use นี่ฮะ อ่ะต้องอ่านตรงนี้อ่านจากตรงนี้ดีกว่า ที่เป็นต้นฉบับนะครับ นี่ครับตรงนี้นี่ฮะ นี่ฮะราษฎรสาร จากราษฎร ผู้มิมีมลทินมัวหมองถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์นี่ครับ ราชสาร ราชอาณาจักรแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งการประนีประนอมด้วยความรัก มิใช่จะหานหักฟาดฟันกันด้วยอำนาจอาญา และกำลังเสนาอันหยาบช้า จากราษฎรผู้ มิมีมลทินมัวหมองถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ ด้วยความอ่อนโยนมิใช่แข็งกร้าว ด้วยความปรารถนาดี มิใช่ความเกลียดชัง และ ความหวัง มิใช่ความหวาดกลัว มนุษย์ทุกผู้นามย่อมกอบไปด้วย ผู้เป็นที่รักและ ผู้ ที่ชังเป็นสัจธรรมมิอาจหลีกหนีได้ เมื่อหน่อเนื้อชาติเชื้อกำเนิดมิใช่เครื่องตัดสินว่าบุคคลใด จะเป็นที่รักหรือที่ชังความรัก และความศรัทธาทั้งปวง ล้วนเกิดจากการครองตนทั้งสิ้น สามัญชน อาจ เลือกได้ว่าจะขออยู่ท่ามกลางผู้รักและศรัทธา แม้สุดท้ายรอบกายของสามัญชนอาจอุดมไปด้วยคนจันไรไร้ความสามารถ เก่งแต่ประจบสอพอก็เป็นสิ่งซึ่งสามัญชนสามารถเลือกสรร หรือปฏิเสธ แต่กษัตริย์ มิอาจทำเช่นนั้นด้วยกษัตริย์มิอาจเลือกที่รักมักที่ชัง ราษฎรไม่ว่าจะรัก และศรัทธากษัตริย์มากน้อยเพียงใด ย่อมเป็นที่รัก ของกษัตริย์ ผู้ซึ่งต้องยึดมั่นหลักสิทธิเสรีภาพ และความบริสุทธิ์ยุติธรรม เมื่อท่านพูดกับราษฎรที่รักและศรัทธาท่าน ได้ท่าน ก็จำเป็น ต้องพูดคุยกับราษฎรที่ไม่ได้รัก และศรัทธาท่านได้เช่นเดียวกัน เมื่อท่านสดับ รับฟังคำสรรเสริญเยินยออันมีรสหวานจากราษฎรได้ ท่านก็จำเป็นต้องสดับรับฟังคำเตือนและแลข้อเสนอ แนะขอให้ปฏิรูปปรับปรุงอันเป็นคำสัตย์ซึ่งดีกว่ารสทั้งหลาย จากราษฎรได้เช่นเดียวกัน เพราะท้ายที่สุด ถ้าพระราชา เป็นผู้ยึดมั่นประชาธิปไตยราษฎรทั้งหลายก็เป็นสุข 3 ข้อเรียกร้องของประชาชนคือการประนีประนอมดีที่สุดแล้ว ด้วยอำนาจแห่งความเป็น ด้วยอำนาจแห่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันของ ทุกคนราษฎรครับ คนรีทวีตไป 27,000 นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่คนที่รีพายนะครับ โอเคครับแฟนรายการครับนี่คือจาก Twitter ของเยาวชนปลดแอกนะครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ก็มีแฮชแท็ก ราษฎรสารด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้ตอนที่เป็นพระสงฆ์มายื่นนี่ครับ21นาทีที่แล้วนะครับเกาะติดม็อบ8พฤศจิกายนราษฎรสาร หลังอ่าน 20:55 น.หลังอ่านแถลงการราษฎรเสร็จแล้วตัวแทนกลุ่มราษฎร ให้มวลชนนำจดหมายที่เขียนไว้มายื่น ที่ตู้ไปรษณีย์จากนั้นประกาศยุติการชุมนุมให้มวลชนแยกย้ายกลับบ้านครับ ขอบคุณ The Standard นะครับขออนุญาตรีทวีตของ The Standard ครับ นี่ครับอันนี้จาก iLaw ครับ หลังจากอ่านแถลงการและนำตู้ไปรษณีย์ไปตั้งแล้วพิธีกรเชิญ ชวนประชาชนที่เขียนจดหมายหย่อนตู้แล้วก็ เสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านได้ราษฎรนี่ครับ39 นาทีที่แล้วตู้จดหมายราษฎรที่วางไว้ศาลหลักเมืองมีประชาชน ทยอยหย่อนจดหมายอย่างคับคั่งครับ โอ้อันนี้มีของ ธรรมศาสตร์และการชุมนุมด้วยนะครับทำราษฎรสารโดย แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมขออนุญาตอ่านด้วยเลยนะครับเพื่อบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองในวันนี้ครับ ธรรมศาสตร์และการชุมนุมราษฎรสารถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ จากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ราษฎรสารโดย แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ อันบัดนี้ได้เกิดสภาวะปัญหาบ้านเมืองต่างๆมากมาย มิอาจทราบได้ว่าพระองค์ได้ทราบเรื่องหรือไม่เนื่องจากพระองค์ทรงเสวยสุขอยู่ต่างประเทศเป็นเวลานาน และเพิ่งกลับมาประทับอยู่ประเทศของตนเองไม่กี่วันที่ผ่านมาณเพลานี้ จึงเป็นนิมิตหมายอันดีที่แนวทางร่วม ธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะเขียนจดหมาย ฉบับนี้ ให้ท่านทราบถึงปัญหาของมวลหมู่ราษฎรในปัจจุบัน ซึ่งข้อเรียกร้องราษฎรมีดังนี้ข้อที่ 1 ขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งอันเนื่องมาจากการบริหารบ้านเมืองที่ล้มเหลว อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในต้นตอของปัญหาบ้านเมืองในปัจจุบันเช่นกัน ข้อที่ 2 เรียกร้องให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เขียนจากโจรโดยโจรเพื่อโจร ให้กลับ มาเป็นจาก ประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชนซึ่งในการ แก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจำเป็นต้องให้เกิดการแก้ไขในทุกหมวด ทุกมาตราไม่เว้นหมวด 1 หมวด 2 ที่ไม่อาจแตะต้องได้เป็นเพลานาน ข้อที่ 3 เรียกร้อง การ เกิดการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ซึ่งมิใช่การล้มล้างสถาบันกษัตริย์แต่อย่างใด เหมือนอย่างที่พระองค์เข้าใจในเพลานี้ ราษฎรทุกหมู่เหล่าเพียงต้องการให้สถาบันกษัตริย์ยังคงตั้งมั่นสถาพรน่าเคารพอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ อย่างสง่าผ่าเผยเท่านั้น หวังว่าพระองค์จะเข้าใจในความเดือดร้อน เดือดทุกข์ร้อน ของราษฎรที่พระองค์ท่านเป็นคนปกครอง หากพระองค์ เห็นด้วยพระเนตรของพระองค์ และหากพระองค์ได้สดับตรับฟัง ด้วยพระกรรณของพระองค์แล้ว จึงใคร่ขอให้พระองค์ทรงทราบ เข้าไป ในทูลกระหม่อมของพระองค์ว่าเพลานี้สถาบันกษัตริย์ กำลังปฏิบัติตนเป็นปฏิปักษ์ต่อราษฎรจำเป็นต้องมีการ ปรับแก้ไขในทันที ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม 8 พฤศจิกายน 2563 ครับนี่ครับ คนรีทวีตไป 7,403 คน แล้วขออนุญาตรีทวีตนะครับนี่ฮะ ตอนนี้การชุมนุมยุติแล้วนะครับแฟนรายการครับ อันนี้ย้อนเวลาไปสักนิดนึงครับด่วนผู้ชุมนุมได้ร่วมดันรถเมล์ที่เจ้าหน้าที่นำมากีดขวางผู้ชุมนุมและขนตู้จดหมายราษฎรเพื่อนำไปยื่นแก่กษัตริย์ของเรานี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ นี่ครับรูป ก็ จบลงด้วยดีนะครับ มีฉีดน้ำปะทะกันเล็กน้อยนะครับแต่ทุกอย่างก็จบ ลงด้วยดีครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ บันทึกไว้ครับ 21:44 น.ตามเวลาประเทศไทยครับอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน 2563 ตามเวลาประเทศไทยครับ ขอบคุณทุกความเห็น Twitter ขอบคุณ สื่อสารมวลชนครับและขอบคุณแฟนรายการ ทุกท่านที่ ได้เข้ามารับชมนะครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดี